ค่ะต่อไปนะคะเราจะไปที่ อ่า ครูไหมค่ะเพียรผ่องพุทธค่ะเพียร ผ่องพุทธค่ะ
เพียรของพี่ พี่ไหมสะดวกเปิดกล้องไหมคะ เปิดกล้องเปิดไมค์ไหมคะ
ค่ะ มานะคะ ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ เจริญธรรมครูทุกท่านค่ะ แล้วก็เพื่อนๆหมู่มิตรีทุกคนค่ะ ค่ะ ชื่อจริงนะคะ ชุติวรรณ แสงสำลี ชื่อเล่นไหมค่ะ ชื่อทางธรรม เพียรผ่องพุทธ กล้าจน อายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาระดับอริยปัญญาตรีหลักสูตร เจ็ด ปีค่ะ อยู่ชั้นปีที่ หก แล้วค่ะ แล้วก็เรียนจบหลักสูตร หก เดือน ประกาศนียบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นนักศึกษาระดับ ปัญญา เอ่อ ปริญญาโทของการศึกษาทางโลกด้วยนะคะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาส่งการบ้าน <laughs> ก็คิดถึงพี่น้องนะคะ ฟังฟังหมู่ไม่ดีแล้วมันก็เกิดแรงเหนี่ยวนำนะคะ นั่ง นั่งกินข้าวอยู่พี่น้องบอกว่า เอ๊ะ ทางทีมภูผานี่ไม่เคยส่งการบ้านเลยเนาะ <laughs> แล้วก็ฟังฟังดู อืม ก็จริงด้วยนะ ก็มีบ้างนะคะ เป็นบางครั้ง แล้วก็คิดว่า อืม มันก็เริ่มต้นที่เรานับหนึ่งที่เราอะค่ะ บางทีมันอยู่ที่แต่ละท่านว่าใครจะจัดสรรเวลาได้ตอนไหน ตอนนี้เราสะดวกเราก็ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งที่เราก่อน การบ้านของไหมในวันนี้นะคะ ก็เป็นการบ้านที่ เราเคย เอ่อ เคยส่งไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการติดรูปลักษณ์ รูปลักษณ์ที่เรามีความหลงความชอบที่เราทำโปรไฟล์ของตัวเอง แล้วมันเป็นที่สาเหตุจากอุปกรณ์เครื่องมือแล้วเราก็นั่งๆไปแล้วเราก็มองรูปเราอะ แล้วเราก็เกิดติดใจในอารมณ์นั้นนะคะ ปากเล็กจมูกหน่อย ปากแดงผิวขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็นั่งมองกันว่า เฮ้ย ไอ้นี่กิเลสนี่นะ มันไม่ใช่ความรู้สึกของเราที่แท้จริง อารมณ์แบบเนี้ยเราดูเรายังหลงตัวเองเลยนะ แล้วถ้าใครมาหลงเราอะ แล้วเราไปสร้างแรงเหนี่ยวนำให้คนเขาหลงเราอะ มันจะขนาดไหนเนี่ย ขนาดเรานั่งดูของเราเผินๆเรายังหลงตัวเองได้ขนาดนี้เลย แล้วถ้าคนอื่นเขาหลงเราเขาชอบเราแล้ว แล้วเขา ปรุงแต่งทำให้เขามาเกิดความใคร่ความชอบในตัวเรา ทั้งๆที่เขาไม่รู้จักเรานะ เขา เขาก็อาจจะหลงเรามากกว่านี้ก็ได้ เรายังหลงตัวเองได้เลยอะ แล้วนับภาษาอะไรกับคนที่เขาดูรูปเราใช่ไหมคะ เราก็ล้างตรงนั้นไปได้นะ ทีนี้เป็นกิเลสตัวใหม่ค่ะ ในวันนี้มาส่งกิเลสตัวใหม่ ในเรื่องของรูปเหมือนกันนะคะ ใน ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ใหม่ก็มีความทุกข์ ทุกข์ใจที่ไม่ได้ใส่แว่นตา ที่ที่เราเคยใส่เป็นแว่นที่เกี่ยวกับเอ่อ คอมพิวเตอร์ ในในวันนั้นใหม่ก็เข้าเรียนปกติ ใหม่ก็รู้สึกว่าเราตาเราโหลๆไปหน่อยหนึ่งนะถ้าเราไม่ไม่ได้ใส่แว่นตาเนี่ยมันจะทำให้บุคลิกภาพเราดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเห็นความความโทรมความอะไรของเราได้แล้วก็อยากให้ให้คนที่อยู่ในห้องเรียนให้เขาประทับใจเราตรงนี้นะคะนี่เราก็มีความทุกข์ตรงนั้นเราก็เลยคิดว่าเอาใส่ไว้ดีกว่า แล้วก็บอกกับนั้นเรายังไม่รู้นะเป็นกิเลสนะแต่มันก็เป็นอาการที่ว่าเราไปไปติดยึดตรงนั้นแหละว่าถ้าเราได้ใส่มันนะมันจะทำให้เราดูเนี่ยดูหน้าตาดีแล้วก็ทำให้คนอื่นก็ประทับใจในบุคลิกภาพของเราด้วยนะคะมันก็ใส่อย่างนั้นอยู่บ่อยๆนะ จนกระทั่ง ไอ้ความติดตรงเนี้ยมันเผินมันทำให้เราเพลิดเพลินในในการใส่และอารมณ์ของความรู้สึกที่เราไปไปติดตรงเนี้ยค่ะมันก็ส่งผลให้เราไปมีกิเลสตัวอื่นตามมาด้วยนะก็คือเราก็ไปกินเสพ ไปตัวติดดีในเรื่องของเอ่ออาหารที่เป็นประโยชน์มากๆหรือว่ากินสูตรหนึ่งมากๆบางทีก็กินอาหารที่เราคิดว่ามันเป็นประโยชน์เหมาะกับเราแล้วก็ไปหลงมันแล้วก็ไปเสพมันตรงนั้นก็กินบ่อยกินบ่อยกินเกินกินเกินก็ทำให้มัน เอ่อมันเป็นโทษกับร่างกายมันใช้เวลาเนิ่นนานในการเคี้ยวในการกินเอ่อในการบำเพ็ญอะไรต่างๆมันก็ลดน้อยลงมันก็ไปหลงเสพดีตรงนี้อยู่ด้วยนะคะเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้นะเฉยเฉยแฉะแฉะเฉยเฉยแฉะแฉะอยู่จนกระทั่งวันหนึ่งไอ้แว่นตาที่เราเคยใช้มันเนี่ยมันหายไป <laughs> มันหายไปนะเอ๊ะอยู่ๆมันหายไปได้ยังไงนะแล้วก็มานั่งพิจารณาดูนะเออแว่นตาที่เราเคยใส่อยู่เนี่ย มันหายไปเนี่ยการหายไปของแว่นตาเนี่ยมันก็เหมือนทุกข์ที่มันที่มัน ที่ท่านอาจารย์บอกว่ามันเหมือนกับ ไฟที่มัน เผาเสื้อผ้ามันก็เป็นทุกข์ทางด้าน เหตุการณ์ถ้าเป็นไฟที่ ไหม้ไหม้หัวมันก็เป็นทุกข์ทางด้านร่างกายเราก็ไม่ได้มีความทุกข์ด้านร่างกายนี่นะเพราะเราก็เราก็เสพมันเต็มที่แล้วนะแล้วยังเหลือด้านไหนอ่ะด้านร่างกายเออด้านเหตุการณ์เนี่ยด้านเหตุการณ์มันทำให้เราเนี่ยเกิดแว่นตาหายเนี่ยเนาะอืมแล้วใจมันทุกข์ไหมแล้ว ระหว่างไอ้ด้านร่างกายกับด้านเหตุการณ์เนี่ยด้านจิตใจเรามีสุขสะดุ้งไหมเราก็สะดุ้งนิดๆนะแว่นตาหายเราก็มานั่งดูสะดุ้งนี่เราสะดุ้งนี่นะแว่นตาที่เราเคยใช้มันประจำอ่ะเพราะว่ามันทำให้เรามองเห็นภาพชัดในการทำงานคอมพิวเตอร์แต่ตอนนี้เราทุกข์เราต้องชะเง้อคอยาวเวลาเราไม่มีแว่นตาใส่ใช่ไหมคะต้องคอยเอาหน้าไปจ่อคอมใกล้ๆอะไรมันก็ทำให้เราเนี่ยเออไม่คล่องตัวเท่าไหร่อย่างนี้นะเราก็มานั่งคิดเอ๊ะทำไมเราถึงถึงพร่องได้ขนาดนี้เราไปทำให้ดีอะไรมาเนี่ยเราก็นั่นมันก็คิดไม่ออกนะคะจนกระทั่งอ่ะคิดไม่ออกก็ปล่อยวางไปก็ไม่ได้ไปทับถมตัวเองนะก็ยินดีที่มันคิดไม่ออกนี่แหละค่ะก็มีความสุขอ่ะเราก็เลยอ่ะตั้งศีลหน่อย เอ๊ะเอางี้ดีกว่าไม่ตั้งศีลแล้วตั้งแบบไม่ต้องตั้งศีลกันแล้วกันเจอผัสสะอะไรวันนี้สู้สุดฤทธิ์แต่ตั้งไว้ในใจอ่ะแต่ไม่ได้เป็นสมาทานหนึ่งว่าเจอผัสสะอะไรฉันมีความกล้ากล้าสู้สุดฤทธิ์ก็เรื่องอาหารนั่นแหละค่ะมันก็กลับมาที่เรื่องอาหารอีกนะไอ้ที่เรากินเกินกินเกินเนี่ยมันก็คือความเกินความเกินอยู่ตรงไหนคือความไม่เป็นกลางจุดกึ่งกลางของร่างกายเราอยู่ตรงไหนคือตรงกระเพาะอาหารเนี่ยค่ะอยู่กลางลำตัวพอดีเลยอยู่กึ่งกลางลำตัวพอดีเลยนะกินทีไรแน่นทุกที <laughs> แต่ช่วงพอเรามาตั้งสติอย่างนี้นะเราไม่จำเป็นต้องไปกินให้มันเต็มประมาณนั้นหรือว่าไปยึดติดกับสิ่งที่มีประโยชน์เรากินที่มัน เล็กๆน้อยๆกินน้ำกะทิหรือน้ำแกงหยดๆเบาๆไม่ต้องให้มันแบบว่าพวดๆกินเป็นถ้วยเป็นคำๆอย่างนั้นก็ได้เราก็เสกทีละอย่างทีละอย่างเนี่ยพอเราทำอย่างนี้ปุ๊บเราตั้งใจนะมันก็ทำให้เราการกินของเราเนี่ยนะคะพอดีกึ่งกลางพอดีเราไม่ต้องเอาตรงตรงที่มันแบบตรงอิ่มแป้การที่เรามีจิตตั้งไม่หวั่นไหวเราสู้ผัสสะตรงนั้นได้ค่ะทั้งๆอาหารที่เราเห็นว่าเราเล็งนะนะมีประโยชน์หลายอย่างนะแต่เราตักให้มันเป็นปริมาณน้อยๆน้อยๆเนี่ยเราก็กินเพียงพอดีค่ะมันส่งผล มันส่งผลถึงอะไรมันส่งผลถึงที่ว่าทำให้ ทำให้เราเนี่ย มาระลึกรู้แล้วเราก็เล่าสภาวะตรงนี้ให้เพื่อนฟังว่าเราเนี่ยปฏิบัติแบบนี้มาพอเราคุยกับเพื่อนก็เหมือนกับว่าเราเอาสิ่งที่ไม่ดีของเราเนี่ยมาคุยให้เพื่อนฟังแล้วมันก็ส่งผลว่าเนี่ย เราเกิดปัญญาอย่างนี้ได้เพราะว่าเรานั่งฟังธรรมตอนเช้าเราฟังธรรมจากท่านอาจารย์เนี่ยนะการฟังธรรมเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยมีจิตสงบแล้วก็ระลึกเตวิโชได้แล้วเราก็เห็นว่าเราเนี่ยไปติดกิเลสของตัวการกินเกินมาแล้วก็ทำให้มีในเรื่องของแว่นตาหายด้วยพอเราเล่ากล้าที่จะเปิดเผยกับเพื่อนเนี่ยแล้วแล้วเราก็บอกเพื่อนว่าเนี่ยเรากล้ากล้าที่เราจะยอมรับที่เราไม่มีแว่นตาใส่เราไม่ต้องไปติดยึดกับแว่นตาที่เป็นวัตถุแล้วเราก็ยอมยอมที่จะอยู่กับสายตาที่ไม่ดีก็ได้เพราะว่าสายตาเรามันไม่ใช่ว่าไม่ดีทั้งหมดมันมองเห็นชัดครึ่งนึงอีกครึ่งนึงมันก็ยังมองเห็นไม่ชัดและสิ่งที่มันเห็นชัดน่ะมันก็ยังมีประโยชน์ดูนี่นะไอ้สิ่งที่มันเห็นไม่ชัดอ่ะมันไม่ใช่เป็นเพราะสายตาหรอกแต่มันคือกิเลสในใจของเราต่างหากล่ะที่มันยังไม่ชัดเราก็มัวแต่ไปโทษไอ้กายข้างนอกของเรามันยังไม่ชัดความจริงเรารู้ความจริงตามความเป็นจริงอ่ะว่าตาของเรามันไม่ได้ตาบอดนี่นะมันไม่ชัดครึ่งนึงอีกครึ่งนึงมันต้องชัดน่ะเราก็อาศัยความชัดของเราตรงนั้นแหละเราก็บำบัดตัวเองอ่ะกินฉี่บ้างกินปัสสาวะบ้างกินอ่ะกินอาหารให้มันที่เป็นเพียงพอกับความต้องการของร่างกายนะแล้วก็ล้างตาด้วยแล้วก็ทำตรงนี้และที่สำคัญเลยต้องเอ่อพยายามที่จะภาคเพียรลดละกิเลสให้มันเหลือน้อยลงนะคะพอเราเล่าอย่างนี้ให้เพื่อนเพื่อนฟังนะมันเกิดแบบว่า ปิ้งขึ้นมาในในในปัญญาของเราอ๋อนึกออกแล้วแล้วก็มีความสุขความปิตินึกออกเรื่องอะไรนึกออกว่า กิเลสตัวไหนล่ะที่เรายังมองไม่ชัดน่ะ ตัวเล็กๆเล็กๆที่มันมองไม่ชัดน่ะ ก็คือตัววันนั้นไงที่เราเข้าไปในเรียนกับหมู่ในเรื่องออนไลน์ แล้วเราก็ไปหลงไปติดไอ้กิเลสของสุขปลอมอะค่ะ สุขเทียมอะที่เรามันเป็นคุณค่าน้อยอะเพียงแค่ใส่แว่นตา เพื่อให้ตัวเองมีบุคลิกภาพที่ดูดี แต่เราไม่ได้พิจารณาถึงประโยชน์ว่าเราใส่แว่นตาเนี่ยเพื่อให้มันมีสายตาดีมีความเห็นคมชัด เรากลับไปหลง เห็นไหมคะ กิเลสไม่เล็กไม่น้อยตัวเล็กๆอะค่ะ มันซ่อนอยู่ แต่เรากลับไม่ได้พิจารณาล้างมันตรงนั้น ให้มันใจมันผ่องใสหมดจดทันทีนึง แล้วเราก็ฟังธรรมอาจารย์ไป เราก็มาเห็นอีกว่า อ๋อ ตัวที่ชัดที่เราเพิ่งได้รู้แจ้ง ก็คือตัวที่พระพุทธเจ้านะคะ ท่านก็ ท่านก็เอ่อพูดคำนี้นะคะ ว่ากิเลสแม้น้อยก็เหม็นมาก อันนี้ท่านอาจารย์ก็ได้พูดให้บ่อยๆนะคะ เดี๋ยวนะคะ กำลังหาอยู่ จดไว้นิดนึง <laughs> ก็ตัวของที่อาจารย์ท่านได้เทศน์เมื่อวานนี้นะคะ ตัวอตตกาวจราเนี่ยนะคะ กิเลสที่มันหลอกให้เราไปเสพไปหลงมันนะคะ ทำให้เอ่อมันเราอะแพ้กิเลสมัน แม้ตัวมันจะเล็กๆอยู่ แต่มันก็สามารถที่จะเอ่อปิดชีพเราได้เนาะ <laughs> ปิดชีพเราโดยที่สิ่งของเครื่องใช้ที่เราเป็นวัตถุมันก็ยังพลัดพรากจากเราไปได้นะ พระพุทธเจ้าในสูตรเนี่ยอาจารย์ท่านจะท่านจะใช้บ่อยๆนะคะ แต่ใหม่ก็จำได้ไม่หมดนะ ก็บอกว่า เอ่อ กิเลสที่หลอกไม่ให้รู้ว่าเห็นภัยในโทษมีประมาณเล็กน้อย ตรงนี้นะคะ ใหม่ก็ฟังนะ แล้วใหม่ก็จะรู้สึกประทับใจหลายๆครั้งนะ แต่เราก็ไม่ได้มาพิจารณาอะไรเลย แล้วก็ฟังมันผ่านหูไป แต่วันนี้ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นโชคดีนะ ที่เราได้เห็นแล้วเราก็นำมาใช้ในบทพระสูตรนี้นะคะ อ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอ่อ กิเลสหลอกให้ไม่ให้รู้ว่าเห็นภัยในโทษมีประมาณเล็กน้อย ตรงนี้ค่ะ มันก็คืออัตตกาวจรานี่เอง ก็คือคาดคะเนเราไม่ได้อะว่าเวลาไหนที่จะกิเลสจะไปกิน <laughs> เพราะว่าเราตามมันไม่ทันนะคะ เราก็ยังอวิชชาอยู่ ตรงนี้เราก็ประมาณนี้ว่า เห็นไหม ครั้งก่อนเราส่งกันบ้านไปในเรื่องของการลดลดรูปที่เราจับรูปภายนอกที่จะไปหลงเสพอยู่ ครั้งนี้กิเลสมุมของการติดรูป มันก็ยังมีอยู่นะ ยังไม่หมดนะ แต่มาหลายเหลี่ยม ติดรูปมีความทุกข์อยากให้ตัวเองดูดี มี มีบุคลิกภาพที่ดี เมื่อได้ใส่แว่นตา ไม่อยากให้เขาเห็นเราอยู่ในสภาพที่มันไม่ดี เราก็ต้องมาล้างโดยที่เราดับนิโรธว่าเราจะดูดีก็ได้ ไม่ดูดีก็ได้ ใส่แว่นตาก็ได้ ไม่ใส่แว่นตาก็ได้ เพราะว่าประโยชน์คุณค่าที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่แว่นตา มันอยู่ที่สติปัญญาของเรา แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกของเรานี่แหละ เรายอมรับความจริงตามความเป็นจริง บุคลิกภาพของเรา ความสดใส ความเบิกบาน สติปัญญาของเรา ที่เราแสดงออกไป พฤติกรรมไม่ดีตรงเนี้ย มันมีค่ามากกว่าวัตถุ แว่นตาที่เราไปหลงไปติดมันยึดมันด้วยซ้ำตรงนี้นะคะมันก็ทำให้เราเนี่ยมีมีวิชามากยิ่งขึ้นเราก็สามารถที่จะล้างอวิชชาตัวหลงกิเลสแม้น้อยที่มันเหม็นมากเนี่ยเราก็สามารถกำจัดล้างมันไปได้อะค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นการประเมินของความก้าวหน้าอีกอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ทำไม่ได้ซะทีเดียวนะก็ต้องใช้เวลาอยู่ สองสาม วันเหมือนกันนะคะก็ขอขอส่งการบ้านในแนวอริยสัจสี่นะคะอาจจะไม่ชัดเจนตรงๆนะคะก็เป็นแบบแนวกลางๆไว้ประมาณนี้ค่ะคุรุ <laughs> ท่านใดมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมก็ยินดีน้อมรับฟังค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาค่ะอาไหมโอ้ทุกข์จากที่ไม่ได้ใส่แว่นตานะคะโอ้โทษเพราะว่าเราไปหลงรูปนี่เองเขาก็เลยจัดสรรให้กันหายนะคะ
ใช่แล้วค่ะแว่นหายเป็นแว่นอันเดียวนะคะที่มีเกี่ยวกับใส่คอมพิวเตอร์แล้วเราก็เราก็ไปติดเสพมันอยู่เหมือนกันนะคะแต่มันหายไปแล้วก็ดีเราก็ยอมความจริงได้ว่าเราไม่ได้อาศัยวัตถุแว่นของเราที่แท้จริงคือแว่นศีลค่ะ
เออ ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่แว่นตาค่ะ
<laughs> ค่ะ โอ้สาธุค่ะที่เอ่อได้เห็นตัวกิเลสนะคะแม้เล็กแม้น้อยก็เหม็นมากนะคะแต่อาไหมก็ตาดีเนาะได้ได้เห็นกิเลสตัวนี้นะคะซึ่งมันมาทำให้ใจเราขุ่นมัวนะทำให้ใจเราไปหลงหลงหลงสุขลวงนะคะ
ใช่
หลงสุขลวงจนกระทั่งเออจนกระทั่งไอ้อะไรนะไปเพราะจากการเสพเนาะจากการเสพมันก็จะไปเสริมพลังกันนะคะพวกไอ้ในการเสพต่างๆแต่พอเรารู้ตัวรู้ทันก็ได้มาตั้งลำนะคะล้างกิเลสตัวนี้ตอนนี้หายไปจากใจแล้วใช่ไหมคะไอ้
เอ่อหายแล้วค่ะจางลงไปแล้วค่ะเอ่อกิเลสตัวนี้นะคะพอเรามีวิชามีความรู้จริงแล้วเนี่ยว่าไอ้ตัวสุขลวงไอ้ทุกข์จริงเนี่ยแหละมันคือต้นเหตุที่เราให้ไปหลงมันเนี่ยค่ะมันทำให้เราเนี่ยรู้ว่าสิ่งไหนที่เราควรอาศัยมากกว่ากันนะคะเราก็มีมีความสุขมีความความเบิกบานเวลาเราจะไปทำอะไรเราก็รู้ตัวว่าเรามีความสุขความเบิกบานเวลามีผัสสะอะไรมากระทบมันก็ยังเบิกบานได้อยู่ค่ะไม่ว่าเราความเบิกบานของเราเนี่ยมันคือลมหายใจแล้วก็น้ำเสียงเสียงของเราเนี่ยไม่ใช่ความหวานแล้วค่ะหมายถึงคนที่มีมีมีสองบุคลิกถ้าคนถ้าคนชิดๆเนี่ยมันถึงจะรู้จริงๆแล้วนะคะหมายก็เป็นคนห้าวๆบ้าบิ่นอะไรเงี้ยนะคะแต่สิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยมันไม่ใช่ความหวานนะมันเกิดจากศีลที่เราปฏิบัติเนี่ยมันทำให้เราพูดหยาบไม่ได้อะค่ะเราจะกลับไปพูดหยาบเหมือนเดิมมันทำไม่ได้ไหมพยายามฝืนนะจะพยายามพูดหยาบกับคนคนนี้จะพยายามพูดกระแทกแรงๆจะพยายามพูดแบบห้าวๆเหมือนเดิมมันทำไม่ได้จริงๆเพราะว่าสิ่งที่เราปฏิบัติมันมันหล่อหลอมจิตวิญญาณของเราให้พูดไปแบบเนี้ยบางทีก็มีมีภาษามาบ้างนะอุ๊ยพี่คนนี้พูดหวานติดหวานเราต้องพูดจากับเขาบนหวานแล้วก็บอกเฮ้ยน้องไม่ต้องพูดอะไรกับพี่พี่ฟังได้หมดพูดมาได้เลย
เจ้าตัว ค่ะ
<laughs> พี่เคยเป็นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้น สบายเบาใจมีกำลังมากขึ้นค่ะ ชีวิตของเราก็เรียบง่ายขึ้นค่ะพี่ออน
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ก็ดีแล้วนะคะ <laughs> เออชั่วไม่ทำนะคะ
<chuckles>
ทำแต่ดีที่ทำได้ด้วยใจที่ไร้ทุกข์นั่นแหละค่ะ เพราะว่า เอ่อ สิ่งไหนที่ว่าว่ามันไม่ดีก็ไม่ต้องไปฝึกทำมันหรอกค่ะ <laughs> ไม่ทำมันดีแล้วนะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะมันเป็นของมันตามธรรมชาตินะ
ค่ะ
เราไม่ได้ฝืนที่เราจะหวานนะ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้ฝืนเลย เพราะว่าเราเป็นคนที่หวานไม่เป็นด้วยซ้ำ แต่เราก็ไม่จะเข้าใจตัวเองว่า ไปๆมาๆปฏิบัติศีลแล้วกลายเป็นคนหวานยังไงได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles> แล้วมันก็กลับไปอยากเหมือนเดิมไม่ได้แล้วด้วย แล้วใหม่เข้าใจชัดแจ้งเลยนะว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะ นอกจากการฟังธรรมแล้ว ไม่ว่าคุณจะฟังธรรมเวลาไหน คุณต้องสนทนาธรรมกับเพื่อน สนทนาธรรมกับเพื่อน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นสภาวะกับเพื่อน มันจะทำให้จิต ของเราอะเจริญยิ่งขึ้น แล้วเราแลกเปลี่ยนสภาวะกัน โดยที่เราไม่ต้องปิดบัง ไม่สลายอัตตาลงไปได้ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณครูค่ะ
ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ
อนุโมทนาทุกท่านค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ มีใครจะเพิ่มเติมอะไรไหมคะ ไม่มีนะคะ เราจะไปที่ออสเตรเลียอีกค่ะ